กับดักปูกัน
บ่ถือว่ามันบ่ถือดอก หลังนั่นบ่ถือ หลังนี้ถือก็
นี่ตรงนี้ตรงนี้ มีไหม
นี่บ่ถือ
อันนี้ก็ไม่มี มีแต่หอย
บ่ถือจักตัว
เออ มีแต่ตรงนั้นละมั้งที่เห็นเยอะอยู่อันเดียว
อืม หลังนั่นถือหลายตัว
เดี๋ยวน้องเนยก็ได้ที่เล่นน้ำใหม่อีกละ
แม่จ๋า
อันนี้เป็นตุ้มใส่ปูนะคะ กับดักปูค่ะ มาดูนะคะ กับดักปูข้างในเป็นอะไรก็เอาอะไรเป็นเหยื่อเอาปลา เอาปลาเป็นเหยื่อนะคะ เป็นกับดักสำหรับใส่ปู ใส่ปูปออูปูไม่ใช่ปอลอ ปออูปู จะใช้ตะกร้าพลาสติกนะคะ แล้วก็จะทำเขาเรียกอะไรงามันมาแต่ งามันใช้ขวดพลาสติก แล้วก็เย็บเย็บเย็บในเอ็น แล้วก็เป็นตะกร้า แล้วก็ใส่ปลาไว้ข้างใน แล้วปูเข้าไปกินปลา แล้วก็จะได้ปู แต่เราทำแบบนี้ดีเราจะได้ป่นปู แล้วข้างบนนี้ก็จะมีถุงพลาสติกคลุม แล้วก็ไปวางไว้ในทุ่งนา
นอนที่ข้างไหนอยากไปประจนภัยอีก
ค่ะวางไว้ วางไว้ให้แบบน้ำท่วมครึ่งหนึ่งใช่ไหมตา
มาแม่
ท่วมครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไม่ท่วม
หนูมาได้ไหมล่ะ
ป้าต่อย
อะไรคะ
เชอรี่ข้างไหนอยากไปประจนภัยอีก
นี่ ถ้ามีปูมันก็จะเข้ามาในตะกร้านี้ ขามาได้แล้วลูกมาได้แล้วเร็ว
หนูเชอรี่ไม่พูดเลยเชอรี่ข้างไหนอยากไปประจนภัยมั่ง
ตอนนี้น้ำเต็มทุ่งนาเรา
ไม่อะ
เดี๋ยวเดินเดินด้านข้างกำลังพอดีเลยน้ำแบบนี้น้องเนยก็จะมีที่เล่นน้ำอีกแล้ว
ว้ายเชอรี่ข้าง ว้ายอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
เชอรี่ข้างนี้ เชอรี่ข้างนี้ได้ไปประจนภัยทักที
อืม
เมื่อกี้มันไหลไปอ่ะเจ็บไหล
น้องเนยจะเดินไปใส่ไซกับตานะคะ แต่กว่าจะไปถึงที่ใส่ไซถ้าตาไปคนเดียวใช้เวลาสิบนาที มีน้องเนยไปด้วยใช้เวลาครึ่งชั่วโมง <laughs> ใช่ไหม
ป้าต่อยจะใช้เวลาไปกี่นาทีนะ
เดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนไปไปไปตาไปแล้วหนุนตาไปแล้ว
กี่นาที
ไปแล้วค่ะ สองตาหลานนำหน้าไปรีบๆ
แม่แต้มาเร็วเร็ว
มาถึงแล้วตามมาถึงที่ใส่ไซแล้ว มันมีท่ออยู่ตรงนี้ เอาใส่ใส่ในท่ออะไรบอกตา สิบอะไรเป็นน้ำหนาม
ป้าต้อย
หอยเหรอ
ไม่ครับ
ตายยัง
ยัง
เหรอ
หอยน้อยๆเองเอาไปให้เป็ด
อีกแล้วครับ
เก็บมาเอาไปให้เป็ดนะ
ไม่กินเหรอ
ไม่มันเล็กไปเป็ดนะจะกิน
ทุกคนกินจะเป็นไรไหม
มันไม่มีเนื้อเท่าไหร่เนื้อมันน้อยมันอันเล็ก สายตาจะได้หอยไปให้เป็ดแล้วมั้งใส่ใส่ จะได้กุ้งไหม
ใช่แล้วเนาะ ก็ที่ตายเป็น
ไอ้ที่ที่ยังเกาะสอยดาวได้ตัวนี้ ไม่มีกระเป๋าเลยกางเกงน้องมีกระเป๋าไหม
เออเราใช้เอง
จะไปให้
เป็ด ถ้าใหญ่กว่านี้
เอาไปก้อย
ก้อยคืออะไรอ่ะ
เหมือนลาบอ่ะ
ขอดึงไส้มันออกมาได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายเป็ดจะกินไม่ได้ถ้ากินหอยตายเป็ดมันจะท้องเสีย
ทำไมอ่ะ มันตายยังเนี่ย
ยังค่ะลูก
ตีตัวนี้
ยังยัง
ก็ตายรู้ได้ไงว่าตายหรือไม่ตาย
เอาถ้ามันตายมันก็ ถ้ามันตายมันก็อ้าปากกับฝามันก็ไม่ปิดปากแล้ว แต่ต้องเอาหญ้าลงไปคุมด้วยเห็นไหม โอ้โหร้อนแดดจังเลยนะ ใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวหน้าดำใส่ไว้เดี๋ยวหน้าน้องเนยดำ
กันแดด อือ ดูหอยสีพี่สีดอก
สี่ลูก สี่ตัว
ขออันนี้แล้วกัน กลับแล้วก็กลับทางไหนอีกป้าต่อย กลับทางนั้นก็ไม่ประจนภัยอีกเลย
จะกลับทางไหน
เหลือทางไหนดีนะ ทางเดิม
โอเค
ไม่ ทางนี้ไม่ทางนี้ทางนี้ไม่ไม่ทางนี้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  ทางนี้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  ทางไหนอ่ะ
โอ้ เสร็จแล้
เด็กงงแล้วนะ
ยังหลายอยู่คือเก่า
ว
โอ้ย
เสร็จแล้วเราใส่ไส้เสร็จแล้
ทางไหนเนี่ย
วไปไปกลับหนุนตาไปแล้ว
เดี๋ยวไปกลับทางนี้
กลับทางใหม่ตาพากลับทางใหม่ละไปไปเดินเดินชมทุ่งนากันนะคะ ต้นข้าวสูงท่วมหัวน้องเนยแล้ว
ฮะ
ต้นข้าวสูงท่วมหัวเนยเนยแล้ว อ้าวตาไปแล้วตาไปแล้ว
นี่
ไม่ทันตาแล้ว
ป้าต่อย
ค่ะเอาไปเลยเป็ดกินได้ตัวเท่านี้เป็ดจะกินได้
กินไหมเนี่ยเป็ด
กินเป็ดกินได้
โอ้มันตัวใหญ่แล้วนะ
ได้เป็ดมันก็ตัวใหญ่
ไม่เอาตัวนี้เหรอ ป้าต่อยไม่เอาตัวนี้เหรอ
อยู่ต้นมะละกอแล้ว ลูกดกลูกเต็มจนต้นเอ็นเลยค่ะ
นี่ ไข่หลุงขนาดว่าใส่ปุ๋ยยังงาม ขนาดนี้ ขนาดว่าใส่ปุ๋ยน้ำมูว่ามันงามเลยนี่ไปใส่
ยาพึ่ง
คือมันแตกกิ่งออกมาสามสี่กิ่งก็มีลูกทุกกิ่งเลย จนได้ใช้ไม้ค้ำไว้ละ เต็มต้นเลย
อย่าเพิ่งไปรอป้าต่อยก่อน
เดินไปเลยลูกป้าต่อยเดินไป
ใช่ตัวนี้ใช่ ดกดีต้น
ดกทุกต้นต้นนี้ก็ดก ต้นนี้
อันนี้มาตัดหญ้าให้โอ้ยจังซี่มันตัดบ่ตัดลงไปให้
ต้นนี้บะฮุงสายติ
มันบ่สายหลายเสียงยาว
มะละกอ อ่ามันควนยาวเฉยๆใช่ไหมลูกโตเบ้อเร่อเบ้อล่า แต่ละลูก
ป้าต่อย
แต่ละลูกใหญ่มากค่ะไปเดินไปได้แล้วค่ะ
ต้นต้น ต้นฝอยหวานมันแซ่บ
แม่นต้นนั้นละแซบย่ำสุกละแซบ อ้าว กล้วยกล้วยกล้วย เอา มะละกอต้นนี้ลูกอร่อยมากสุกแล้วอร่อยมาก ลูกครึ่งลูกครึ่ง ระหว่างฮอลแลนด์กับมะละกอบ้านๆ
อันนี้มาทางนี้